ครั้งนะครับกับ simjung Channel นะครับก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ กู้เงินออมสิน หนึ่งหมื่น บาทกับสินเชื่อธนาคารประชาชน ต้อนรับเปิดเทอมดอกเบี้ยคงที่ ศูนย์จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ผ่อนนาน หนึ่ง ปี ต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง ธนาคารออมสินออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินต้อนรับเปิดเทอมกับ สินเชื่อสินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนรับ เปิดเทอม เพื่อแบ่งเบา ภาระผู้ปกครองตามนโยบายรัฐบาล ครอบคลุมค่าเทอมชุด นักเรียนและอุปกรณ์ผู้ที่สนใจ ขอสินเชื่อต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างเช็คได้ที่นี่ คุณสมบัติผู้กู้ หนึ่ง เป็นผู้ปกครองของนักเรียนนักศึกษาที่มีอาชีพและมีรายได้ สอง ณ วันที่ยื่นขอสินเชื่ออายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ขึ้นไปและไม่เกิน หกสิบห้า ปี บริบูรณ์ สาม มีถิ่นที่อยู่อาศัยแน่นอนสามารถติดต่อได้ สี่ ต้องไม่เป็นลูกจ้างพนักงานผู้บริหารหรือกรรมการของ ธนาคารออมสิน หลักประกันไม่มีหลักประกันวัตถุประสงค์การกู้ หนึ่ง เพื่อนำไปเป็นค่าใช้จ่ายในการศึกษาสำหรับการเปิดเทอม เช่นค่าเทอมอุปกรณ์การเรียนชุดเครื่องแต่งกายของนักเรียน นักศึกษาค่าธรรมเนียมการศึกษาค่าใช้จ่ายหลักสูตรการ เรียนต่างๆเป็นต้น จำนวนเงินให้กู้ หนึ่ง ให้กู้ตามความจำเป็น และตามความสามารถในการ ชำระหนี้ แต่ไม่เกินรายละ หนึ่งหมื่น บาทโดยไม่นับ รวมกับวงเงินสินเชื่อ รายย่อยประเภท อื่นๆของธนาคาร ระยะเวลาชำระเงินกู้ หนึ่ง ชำระ เงินต้นและดอกเบี้ยเป็นงวดรายเดือน สอง ระยะเวลาชำระคืนสูงสุดไม่เกินหนึ่งปีหรือ วงเล็บ สิบสอง งวด อัตราดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียม หนึ่ง อัตราดอกเบี้ยคงที่ ร้อยละ ศูนย์จุดหกศูนย์ ต่อเดือนหรือ เทียบเท่าดอกเบี้ยลดต้น ลดดอกร้อยละ สิบสองจุดเก้าหก ต่อปี สอง อัตราดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้เท่ากับอัตราดอกเบี้ยสูงสุดตาม สัญญาบวกร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ต่อเดือนของ เงินต้นที่ถึงกำหนดชำระ ช่องทางให้บริการสินเชื่อ หนึ่ง ลูกค้าติดต่อยื่นขอสินเชื่อที่ธนาคารออมสินสาขาหรือช่องทางอื่นที่ธนาคารกำหนด ระยะเวลาดำเนินการ หนึ่ง ยื่นขอสินเชื่อได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาม ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอง อนุมัติจัดทำนิติกรรมสัญญาให้แล้วเสร็จ ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประมาณการผ่อนชำระ เงินงวดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดหกศูนย์ ต่อเดือน วงเงินผ่อนชำระ ห้าพัน หนึ่งหมื่น เงินต้น สี่หนึ่งเจ็ด สี่สามแปด ดอกเบี้ยงวด ที่หนึ่งวันที่สิบ ที่หนึ่งถึงสิบสอง ดอกเบี้ย สามสิบ เงินงวด สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด หกศูนย์ แปดเก้าสี่ เอกสารประกอบการยื่นขอกู้ หนึ่ง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สอง หลักประกัน หลักฐานประกอบการใช้จ่ายเพื่อการศึกษาถ้ามี สาม ภาพถ่ายการประกอบอาชีพหรือภาพถ่ายแสดงรายได้ สายอย่างใดอย่างหนึ่งที่สอดคล้องกับอาชีพ เช่น ภาพถ่ายกิจการ ถึงประกอบอาชีพ สอง ภาพถ่ายสลิปเงินเดือนล่าสุดหรือภาพถ่าย เดือนล่าสุด ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ